สวัสดีลูก สวัสดีครับ วันนี้อีธาน พามาดูสวนอีกรอบนึง สวนผักเนาะ มาอัปเดตหน่อย คราวที่แล้วมันต้นเล็ก มาดูวันนี้สิ วันนี้ต้นใหญ่แล้ว นี่ค่ะ ต้นมะเขือของแม่ย่า สวยมาก ออกผลแล้ว มีผลน้อยๆแล้วนี่ ตรงนี้ด้วย มีประมาณ10ต้นมั้ง ว้าว ออกดอกออกผลทุกต้นแล้ว ข้างล่างนี่ออกสวยมาก เห็นไหมเอ่ย ว้าว เป็นพวงเลย ส่วนนี้เป็นพริกหยวก มีอยู่3ต้น อันนี้ออกดอก ออกดอกสวย ผลก็ใหญ่ ต้นเล็กนิดเดียว ออกผลแล้วนี่ อันนี้ตำลึงป่า ตำลึงแคนาดา นี่ตำลึงแคนาดาใบใหญ่มากเลย
อืม
แล้วเรากินใบมันได้ไหมมะ
โอ้ก็กินได้อะ
กินได้ใช่ไหม
ทั้งใบทั้งยอดนั่นแหละ
อ๋อโอเค ดูสิอุ้ยออกยอด
เออ ทำน้ำจิ้มอ่ะ
ออกยอดสวย
แกงเลียงแกงอะไรก็ได้
ลวกจิ้มน้ำพริกได้ แกงเลียงก็ได้ โอ้โห อย่างนี้อีธานก็กินได้แล้วนี่
เอ้ากินได้
ว้าว ใหญ่มาก ใบใหญ่มาก นี่ต้นซูกินี่ค่ะ คราวก่อนโดน ตัวตุ่นมันมากินใบไป เหลือแต่ก้าน ถ้าไม่กินก็ใหญ่กว่านี้ นี่ ดูด้านล่าง น่าจะมี3ต้นได้มั้ง 3-4 ต้น ครับลูก อันนี้อีก2ต้น โดนกินเหมือนกันใบ <laughs> ด้านนี้เป็นพริก โตขึ้นเยอะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่โต นี่โหระพา โหระพาบ้านเขาจะไม่เหมือนบ้านเราเนาะ ใบใหญ่ๆอยู่นะ ด้านนี้เป็นผักแพรว ซื้อมาปลูก อ๋อ กองใหญ่อยู่ สวยอยู่ เอาไว้กินกับลาบนะ นี่ใบสะระแหน่ ขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เป็นพุ่มเป็นกองเลย ด้านนี้เป็นผักโขม เก็บไว้ทำ กับข้าวให้อีธานกิน เนี่ยทุกคนดูสิ ตัวตุ่นมันกินสลัดหมดเลย มันเข้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้ ดูสิ โอ้โห เอาไปหมดเลยเนี่ย นี่ผักชีค่ะ ผักชีลาว โดนสัตว์กินนะคะ ไปหมดเลยเห็นไหม เนี่ยดูสิ ดูมันกัด โอ้โห เอายอดเอาบนบนหมดเลย ส่วนอันนี้เป็นต้นบวบ บวบมาจากไทยนะคะเนี่ย ยายทวดส่งเมล็ดมาให้ ได้กินแล้ว ได้กินบวบแล้ว เอายอดมาจิ้มน้ำพริกนี่ นี่กำลังสวยกำลังสวย โอ้ ลูกใจเย็นๆครับ นี่ต้นมะกรูด ต้นมะกรูดแม่ย่า สวยมาก ออกใบใหม่ แตกใบใหม่ ต้นใหญ่มาก เวลาหน้าหนาวก็ย้ายเข้าบ้านคืน ว้าว มีได้กินทั้งปีอ่ะ ไม่ต้องซื้อ นี่อีก มีดาวเรืองด้วย แม่ย่ายังไม่ได้แยกเอาไปปลูก อันนี้ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ จริงๆมีอีกต้นนึงแต่ว่ามันตายแล้ว นี่ก็เหมือนจะตายเหมือนกัน มะกรูดอีก แม่ย่าเพาะเอาไว้ อยู่ในกระถาง พอหน้าหนาวเราก็ย้ายเข้าบ้านหมด ไม่งั้นตาย ถั่วฝักยาว อันนี้ถั่วแคนาดามั้ง ต้นมันก็จะใหญ่หน่อย คราวที่แล้วยังต้นน้อยๆอยู่เลย ตอนนี้โตแล้วเจอฝนเจอแดด เป็นถั่วมาจากไทย ถั่วบ้านเรา ก็จะโตช้ากว่าเขาหน่อย สภาพดินสภาพอากาศมันไม่เหมือนกันเนาะ แต่ก็ได้กินทุกปี เห็นไหม นี่ แม่ย่าทำอะไร
ดูเอา ว่าทำอะไร
อันนี้ไม่ใช่ดาวเรืองเหรอ
ดาวเรืองกินยอดนี่
เอายอดมันไปกินอย่างนี้เหรอ
เอายอดมันกินได้นี่มันมีสองอย่าง
โอ้
อันนี้กินยอด ดาวเรืองมันกินไม่ได้ แต่ดอกมันสวยนี่ว่าจะปลูก
ดอกมันสวย
อย่างนี้ดอกมันสวยแต่นี่ดอก
อ๋อ ดาวเรืองกินได้ อันนี้เอายอดมันไปกิน ต้องลวกไหม
ไม่ต้องลวกหรอก
จิ้มน้ำพริก
กินกับบันแซวนี่อร่อย
เออ บันแชล แม่ย่าปลูกดาวเรือง เอาดาวเรืองที่เพาะมา นี่ เอามาลงหลุม เอามาเสริมไว้หน้าบ้าน อันนี้บรรยากาศหน้าบ้าน ร่มรื่นมากค่ะ วันนี้ไม่มีแดด หน้าบ้านเป็นแบบนี้ โอเค